ศึกตำรวจตัดตำรวจเนี่ยเพิ่งแค่นับหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วท้ายที่สุดแล้วไม่เลื่อนไม่พลิกโผนะคะ
อืม ครับ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผงาดขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่นะคะอ่ะไปดูหน่อยนะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้เขามีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยตำแหน่งนะคะคุณเศรษฐาทวีสินก็ไปนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานวาระสำคัญก็คือการพิจารณาผู้ที่เหมาะสมดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้ทางสตชนี่ค่ะ
ฮะ
นำโดยบิ๊กเด่นนะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนปัจจุบันเนี่ยนี่ค่ะพาท่านนายกรัฐมนตรีออกมารับแถวกองเกียรติยศแบบนี้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกที่ท่านเดินทางไปที่สตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติทีนี้อ่ะพอเสร็จบรรยากาศตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมก็เข้าไปที่ห้องศรียานนท์บริเวณชั้นสองของอาคารหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงนี้เนี่ยนะคะก็มีการประชุมกันเห็นไหม
ครับ
นายกนั่งหัวโต๊ะโอ้ตอนแรกเนี่ยสื่อเกาะติดเลยนะคะลุ้นกันมือสั่นเลยขนลุกอ่ะ
อืม
เออเพราะว่าคือการสรรหาผบตรครั้งนี้ดุเดือดเผ็ดมันจริงๆ
ใช่
ตอนแรกเนี่ย ข่าวมันออกว่าเลื่อนเลื่อนการพิจารณาผบตรคนที่สิบสี่ออกไปแต่แต่งตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรอาวุโสอันดับหนึ่งรักษาการผบตรพลางไปก่อน ไม่กี่นาทีต่อมาคือภาษาชาวบ้านเนี่ยอันนี้อ่านตามสคริปต์นะตดไม่ทันหายเหม็น
ครับ เออ ตดไม่ได้ไหม
เอาจริงๆเนี่ยสื่อได้ข้อมูลชุดใหม่ออกมาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนำเสนอข่าวไอ้ที่
อา
ชุดแรกออกไป
ที่บอกจะเลื่อน
ที่บอกจะเลื่อนแล้วให้แต่งตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์เนี่ยมารักษาการแทนก่อนเนี่ย
อืม
ไม่ใช่นะปรากฏว่าสื่อได้ข้อมูลใหม่ยืนยันว่าที่ประชุมกตรมีมติ เก้าต่อสอง เลือกพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผงาดขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่โดยมีรายงานว่านายกรัฐมนตรีท่านเป็นผู้เสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์แต่ท่านงดออกเสียงนะคะ
อืม
ท่านงดออกเสียง
ครับ
เสียงข้างน้อยที่ไม่เห็นด้วยเมื่อวานเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้นที่ ไม่ได้โหวตให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็คือพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์นะคะอ่ะทีนี้บรรดาแคนดิเดตผบตรทั้งสี่คนเนี่ยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมไล่เลียงเลยนะคะจากซ้ายไปขวา
อืม
ท่านอาวุโสน้อยที่สุดแต่ถูกวางเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่แรกนะคะเพราะอะไร ลองไปไล่เลียงเส้นทางการรับราชการตำรวจของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กันนิดหนึ่งนะคะ น่าสนใจนะคุณผู้ชม อ่ะ ท่านเองเนี่ยเป็นตำรวจแต่ไม่ได้จบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานก็คือนรต.ท่านเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็เป็นน้องชายของพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลเลขาธิการสำนักงานพระราชวังเคยเป็นพนักงานบริษัทน้ำมัน
ครับ
นานถึงเจ็ดปี
นานเลย อืมนานเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อายุ สามสิบสาม ท่านก็ลาออกมาเป็นตำรวจตามที่เคยฝันใฝ่และใฝ่ฝัน ด้วยการอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมผู้มีคุณวุฒิทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ท่านเป็นสิงห์แดงไง
อ๋อคือมีความรู้ความสามารถ
รัฐ รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์สิงห์แดงนะคะเมื่อมาเป็นตำรวจแล้วมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของพี่น้องสื่อมวลชนสายตำรวจจนกระทั่งได้รับฉายาจากนักข่าวสายตำรวจว่าเป็นมือปราบสายธรรมะและเป็นโรโบคอปสายบุญ
ครับ อืม
เพราะมักจะเห็นอะไรคะ ท่านไปทำบุญบ่อยมากมักจะปรากฏตัวในงานบุญจนกระทั่งงานศพลูกน้องผู้ตายบังคับบัญชาที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ท่านไปหมดนะคะ
ครับ
นี่ค่ะเห็นไหมภาพแบบนี้ คือนักข่าวสายตำรวจเนี่ยเขาเห็นเป็นภาพชินตาเลยนะคะ
อืมแต่อย่างไรก็ตามครับเส้นทางสู่ตำแหน่งผบตรของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ยก็เคยถูกคุณรังสิมันต์โรมสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้กล่าวถึงนะครับในการอภิปรายเรื่องของตั๋วช้าง
ค่ะ
จำกันได้ไหมฮะตั๋วช้างหรือก็คือการอภิปรายความไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับในฐานะที่ตอนนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์เป็นประธานกตรและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับก็มีบทบาทในขณะนั้นด้วยโดยในตอนนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องของการแต่งตั้งนะครับตำรวจหลายนายที่มีการยกเว้นกฎของกตรว่าด้วยการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจและประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีครับเรื่องหลักเกณฑ์การแต่งตั้งและโยกย้ายข้าราชการตำรวจตามหลักอาวุโสให้กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ติดต่อกันถึงสามครั้งครับทำให้การขึ้นจากรองสารวัตรย้ำนะฮะขึ้นจากรองสารวัตรสู่สายผู้บังคับบัญชาเป็นไปอย่างรวดเร็วเขาบอกว่าตำรวจทั่วไปเนี่ยต้องใช้เวลาตามหลักเกณฑ์สิบสองปี
เดี๋ยวนะ รองสารวัตรนี่ก็ประมาณร้อยตำรวจตรี สู่ผู้บัญชาการเป็นพลตำรวจโท
ฮะ
โอ้โห
คือเขาบอกว่าตามหลักเกณฑ์เนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาสิบสองปีแต่การยกเว้นหลักเกณฑ์ที่ทางพลเอกประยุทธ์และตอนนั้นคือพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับมีการประชุมแล้วก็มีการยกเว้นตรงนี้เอาไว้ทำให้ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นขึ้นมาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ค่ะ
ด้วยการใช้เวลาเพียงแค่สามปีสี่เดือนครับ ทำให้คนที่เพิ่งเข้ามาเป็นตำรวจในวัยสามสิบสามปี คือคุณรังสิมันต์โรมบอกว่าปกติเนี่ยไม่น่าจะขึ้นมาถึงตำแหน่งผบตรได้ทันก่อนเกษียณอายุราชการในปีหน้าครับ
ค่ะคุณผู้ชมอายุราชการของท่านเนี่ยเหลืออีกหนึ่งปีแต่ไต่เต้าจากร้อยตำรวจตรีมาเป็น
ครับ
พลตำรวจเอกเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช้เวลาเพียงยี่สิบสี่ปีเท่านั้น
โอ้โห
นี่ค่ะ
ฮะ
อ่ะทีนี้หลังจากที่มีการประชุมกตรเสร็จสิ้นนะคะพลตำรวจตรี
เรื่องของการแถลงข่าวนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้มีภารกิจ
อาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะท่านก็ออกมาแถลงข่าวนะคะบอกว่าวันนี้ที่ประชุมได้มีการ
ได้มอบหมายให้ทาง สำนักงานแห่งชาติเป็นผู้แถลงแทนนะครับ
คัดเลือกแต่งตั้งผบตรคนใหม่โดยมีการพิจารณารายชื่อเรียบร้อยแล้วแต่อยู่ระหว่างขั้นตอนทางธุรการเพื่อนำความกราบบังคมทูลจึงยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ในวันนี้แต่สื่อรู้แล้วนะคะ
ในส่วนของการประชุมกตรครั้งที่สิบทับ
ครับ
นะคะ ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นการแต่งตั้งผบตรที่มันดุเด็ดเผ็ดมันดุเดือดเนี่ยนะคะ ต้องถามท่านนี้เลยคนที่คร่ำบอดในวงการตำรวจที่สุดอีกคนหนึ่ง
อืมอืม
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ตอนนี้ท่านเป็นหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ถึงหลักเกณฑ์แล้วจะได้นะ
ครับ
แล้ว
ส่วนใหญ่มันจะเกินหลักเกณฑ์เท่านั้น
อดีต เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เช่น รองสารวัตรเป็นสารวัตร
ท่านมองว่าการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ครั้งนี้ที่จะมีขึ้นเมื่อวานเนี่ย
หลักเกณฑ์เจ็ดปี นู่นสิบปีสิบห้าปีบางทียี่สิบปี
ท่านมองเรื่องนี้ยังไงบ้างฟังจากปากเจ้าตัวหน่อยค่ะ
ถึงจะได้ใช่ไหมฮะ ลักษณะอย่างนั้นนะ แต่ของคุณต่อศักดิ์เนี่ย หลักเกณฑ์นะ ตั้งแต่รองผมก็ให้คำแนะนำท่านนายกแล้วว่าถ้าจะให้ มันสงบนะ ให้มันสงบนะนายกตั้งตามกฎหมายไปเลยเอาเบอร์หนึ่งทุกอย่างจะจบ นะแต่พอตั้งหลังอย่างนี้นะมันก็เหมือนกับคุณประยุทธ์ตั้งอะแทนที่จะเอา ผู้ที่มีอาวุโสก็ไปเอาใครก็ไม่รู้นะแล้วก็มีปัญหาพอตั้งข้ามอาวุโสอย่างคุณประยุทธ์เนี่ยนะ อ่าไอ้รองผบนะ เบอร์สองสามสี่ห้ามันก็อยากเป็นผบใครจะไม่อยากคุณต่อศักดิ์ก็อยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะไม่เคารพกฎเกณฑ์ก็พยายามจะวิ่งเต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ตัวเองนะได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งมีมันมีตำแหน่งเดียว ใช่ไหมทีนี้ไม่มีการเล่ารุ่นพี่รุ่นน้อง เจอหน้าก็ทักทาย ไหว้กันเคารพนับถือกันแต่ข้างหลังมีดคอยแทงข้างหลังกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านมองว่าท้ายที่สุดแล้วการแต่งตั้งตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครั้งนี้จะจบด้วยอะไร
อืม
จบด้วยการฟ้องร้องเพราะถือว่าถ้าดูตามกฎหมายพระราชบัญญัติที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีหกห้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ลำดับอาวุโสอันนี้สำคัญในการพิจารณาแปลว่าอะไรคะแปลว่าอาวุโสอันดับหนึ่ง สอง สามก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้หรือคนที่แต่งตั้งได้โดยเฉพาะ คณะกรรมการกตร
ครับ
เนื่องจากว่าไปแต่งตั้งคนที่อาวุโสน้อยที่สุดทีนี้เอาละไม่เป็นไรคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องของอนาคตเอาเรื่องปัจจุบันดีกว่า
อืม ครับ อา
สดๆร้อนๆเลยฟิตจัดปลัดไม่ได้บอกรสรินนี่แหละบอก เมื่อวานนี้หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยนะคะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะก็ไปตรวจสอบทาวน์เฮาส์สองชั้นภายในซอยลำพญาบอสโกอำเภอเมืองนครปฐมหลังสืบทราบมาว่าตรงนี้แหละเป็นแหล่งที่พักยาเสพติดไปตรวจยึดยาบ้าได้นับเร็วนะคะสิบห้าล้านเม็ด
โอ้โฮ
เฮโรอีนสี่ร้อยสี่สิบสามแท่งไอซ์สี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัมรวมถึง Happy Water
อา
และไฟไฟมูลค่า สามร้อยล้านบาท
โอ้โฮ
จับกุมผู้ต้องหาได้สี่คน เจ้าหน้าที่บอกว่าแกะรอยอยู่นานสองปีแล้วนะคะจึงทราบว่ายาเสพติดเนี่ยถูกลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้านทางภาคเหนือแล้วใช้ตรงนี้เป็นแหล่งที่พักยาจากนี้ไปจะเตรียมขยายผลต่อไปนะคะ
อืมโอ้โฮนี่ทำงานกระทั่งวันที่จริงๆแล้วท่านเองก็เข้าประชุมด้วยนะแต่ว่าส่วนของการคัดเลือกเนี่ยท่านก็ต้องออกมา
ใช่เมื่อวานนี้ ค่ะ
ปรากฏพอช่วงค่ำบุกไปจับเรียบร้อย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ